เนี่ยจากสถานีรถไฟของไอ อำเภอ เชียงขวัญมาตรงจุดเนี่ยทุกคนจุดตรงที่เห็นข้างหน้านี่คือเป็นจุดที่เขาไอทำ ที่เทคอนกรีต ลงจากเจาะเป็นหลุมแล้วเทคอนกรีตลงไปเพื่อทำเป็นเสาตอม่อสะพานรถไฟ ข้ามแม่น้ำชีอีกทีหนึ่งคุณเนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ย นะ นี่แหละ เจาะ เห็นไหมนั่นน่ะแต่เทแล้วก็เทคอนกรีตไงเขาใช้เหล็กกันเขาจะทุบลงอยู่ไง เขาจะหมุนลงหรือเปล่าก็ตอกลงก็ไม่รู้เห็นไหมนั่นน่ะ นะที่ไกลนะ นะคน นะ เนี่ยเห็นไหม นั่นนะ